นี่ครับ นี่ที่นี่คือบราซิลครับผม ปิกาจูอยู่บนตักพี่ปื้มครับผม <laughs> นี่คือบราซิลครับผม จับปิกาจูบนตักพี่ปื้มครับ ป้าบดอกแรกช่วยตีลังกาหนี
ไหนไหนไหนตรงไหนนี่เหรอ
ตรงนั้นแหละเออ อีกทีอีกทีเดี๋ยวผมเอาราสเบอร์รี่ให้กิน
ไอเสือนิ่งๆนะ
เอาราสเบอร์รี่ให้กินก่อน
อย่าดื้อลูกอย่าดื้อ
ปิกาจูอุ้ยไปไปแขนแล้วไปแขนแล้ว
ไปอยู่กับพี่บี้นะ
นู่นนู่นไปนี่แล้วไปนี่แล้วนี่
อ้าวไปไหนแล้ว อ้าว อย่าดื้อนะอย่าดื้อนะลูกอย่าดื้ออย่าดื้อ
ปึ๊บ จับแล้วพี่ปึ๊บ
ไปอยู่ไปอยู่กับพี่บี้นะลูกนะ
เอาเอาทำไมฝามันเปิดฝามันเปิด
ได้ไหมได้ไหม ไม่ดื้อไม่ดื้ออยาก
เอาได้พี่ได้
อยากเถียงเอาเหรอ
ได้แล้วนี่ ปิกาจู
โอ้หลายกาดว่ะ
นี่ปิกาจูครับผม ปิกาจู <laughs> อยู่บนตักพี่ปื้ม
เอ้ยทำไมมีปิกาจูอยู่แถวนี้วะ
นะพี่โอ้สุดยอด
เออ เอ้ย
พี่เลี้ยงปิกาพี่เลี้ยงเรียกปิกาจูเนี่ย
เออ
โอ้โห
เนี่ยกลับไทยไปกูไปรับจ็อบเรียกปิกาจูดีกว่า กูแม่งตัวดูดดูดสายฟ้า